ครับ วันนี้ก็สุดท้ายนี่ก็คือเอาแก้ไม้ปีกมาให้ปลัดเบิ้ลเฮ็ดเถียงนาว่าซั่นขอไม้ปีกแนวซั่นพี่น้อง
หักแต่เสาหั่นบัดนี้
ว่าบ่มีเถียงนามันนอนนาครับพี่น้อง โอ้เราก็ สู้ชีวิตกันนะหัวหน้าเบิ้ลเพิ่นก็ได้ เห็นเราเป็นจังซี่เราก็ ลึกๆก็ เบิ่งดีๆก็มันก็ มีสัจจะอยู่เด้อเพิ่นนี่ <laughs> เห็นเป็นจังซี่ ถ้าว่าได้ไปเนี่ยคือบ่มีไผสิผิดสัจจะ ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี่ถ้าบ่ไปคือบ่ไปโลด ไปธุระนั่นนี่ถ้าปาไปคือไป แน่นอนอยู่ นี่ผมก็มาเฮ็ดซอยเราแหละครับนี่ อยู่หั่นเราว่าเหม็นขี้งัวซั่น นี่หม้องเก่าเราครับหม้องนอนเก่าเรา แต่ก่อนมันก็นอนนี่ หันหน้าไปก็แม่นเห็นของงัวโลด <laughs> เหม็นขี้งัวขี้นั่นเลย เพิ่นว่าบรรยากาศมันใกล้โพดว่าซั่น หันหลังไป ซบบรรยากาศคักโพด <laughs> ทำไมเพิ่น หม้องเก่าเจ้าไอ้นะบรรยากาศมันเหลียวเบิ่งว่าสัตว์โพดบ่ เพิ่นว่ามันโอ้ย้ายให้หม้องใหม่ซะซั่นเลยมาขุดเฮ็ดซอยเรามาเฮ็ดซอยเราครับหม้องนี้ มาเฮ็ดซอยเรา เพิ่นก็อยู่แบบ สันโดษดีเด้อบัดนี้สู้ชีวิตดี แป้นนี่ผมก็เลื่อยให้แล้วนี่ แป้นนี่ แต่เป็นท่าแรกเข้าไปมันธรรมดา เอ้าเห็นหรอก แต่มันขอไม้ปีกมาต่อเติมเนี่ยซั่นอยากเฮ็ดหม้องนั่งพักผ่อน ชมบรรยากาศ ริมนาเนี่ยซั่นครับพี่น้องนี่นาเรานา ลูกนาหลานเราเนี่ยนะครับเราก็มานอนเฝ้านา ข้างหน้านั่นก็แม่น ข้างหน้าก็แม่นผีปราสาทครับ ซ้ำนอนเฝ้าผีปราสาทคักๆนั่นนะ ผีปราสาทบ้านนาขามครับทาง ผีนาขาม แกก็นอนข้างผีปราสาทโอ้ว่าถามมาบ่ย้านผีบ่หัวหน้าซั่นย้านบ่ลูกพี่มีมาหลอกกันเทื่อบ่ผี
บ่
ฮะ
ถ่ายแล้ว
บ่มาใกล้จักเทื่อ
มันยังว่าขอบอกเลยก็บ่มาเทื่อ
มันเป็นหยังคือบ่เห็นเลยบ่ผี ผีบ่มากวนเลย แต่ผีก็ยังบ่กล้ามากวนนะเบิ่งเอาพี่น้อง ส่ำใดแล้วรุ่นนี้ เอา สุดท้ายนี่ก็จังได๋พี่สั่งลาพี่น้องเพิ่นเนี่ย เพิ่นติดตามเฮาเบิดมื้อแล้วเด้มื้อนี้ โชว์ผลงานให้เพิ่นรู้จักผลงานเพลงดูเอา
โอ้ย
นี่ว่าเสียยาวครับว่า
หญ้าเกี่ยวไว้แล้วบัดนี้อ้าอยู่กับมวยล่ะผลงานเกี่ยวไว้
น้อง ลูกหลานในเบิ้ลนี่นะครับ งัวงามอยู่งัวงาม
งามอยู่
ครับเอามาใหม่ซั่น ยาวโอ้แต่ไปได้งัวงามมาตัวครับพี่น้อง ก็ไอ้เบิ้ลละเฝ้านอนเฝ้างัวให้หลาน เฝ้าอะไรก็ใกล้โพดซั่นบางนี้แล้วย้ายออกรื้อออก หันไปก็เห็นแต่งัวเหี่ยวซั่น
เฮ็ดใหม่มันอยู่เดี๋ยวสมปูนลงมาดิมันแห้งนะ
หันไปก็นอนหันหัว หันหน้าใส่ ดากงัวนี่ไปมันก็บรรยากาศโพดเนาะหัวหน้าเนาะ ได้ย้ายไปพุ่นนะครับ ผมกับเรามารุมหมอมือหนึงแล้วพอดี ก็ซอยๆ กันไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งแยงกันไป น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะพี่น้องเนาะ มัจฉาพึ่งวารี สามีตีตาภรรยา เอ้ย สามีพึ่งภรรยา อย่าไปตีตาภรรยาเด้อ บ่เอาเด้อสามี <laughs> ครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณครับ